นี่คือจอภาพขนาดพกพาที่พี่เอกใช้ดีจนต้องมาบอกต่อ นี่คือ ARZOPA A1 ให้ความคมชัดระดับ Full HD พี่เอกเป็นคนหนึ่งนะครับที่ต้องทำงานเกี่ยวกับกราฟิกตัดต่อนู่นนี่นั่นและอุปกรณ์จอภาพเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่เอกต้องใช้บ่อยมากๆนะครับและที่พี่เอกพยายามหาอยู่ตลอดนะก็คือจอภาพที่มีขนาดเบาเล็กพกพาง่าย และที่สำคัญต้องใช้งานสะดวกด้วย ARZOPA A1 ตัวนี้นะครับดูเรียบง่ายมากๆนะครับเพราะอย่างแรกนะครับตัวน้องมีพอร์ต Type C 2 พอร์ตแล้วก็มีพอร์ต Mini HDMI อีก 1 พอร์ตนะครับสามารถต่อจอได้เลยทันทีนะครับพี่เอกจะใช้เป็นจอแยกออกมาเพื่อใช้ในการตัดต่อ และอีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆก็คือใช้เป็นจอมอนิเตอร์ตอนถ่ายคลิปแบบนี้ จอ ARZOPA A1 นะครับเป็นจอแบบพกพาขนาด 15.6 นิ้ว ให้ความคมชัดระดับ Full HD นะครับแล้วก็พอร์ตเนี่ยเป็นแบบ Type C 2 พอร์ตนะครับแล้วก็มีพอร์ต Mini HDMI อีก 1 พอร์ตสามารถต่อได้กับทั้ง iPad PC MacBook โทรศัพท์เครื่องเล่นเกมทุกอย่างได้เลยนะตอบโจทย์มากๆ และมากนะตัวน้องนะครับมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับสามารถตั้งได้แบบนี้เลย อัตราส่วนความคมชัดนะครับ 1,200 ต่อ 1 อันนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ความสว่างนะครับ 300 CD ต่อตารางเมตรนะครับและมากกว่านั้นนะครับตัวน้องมีลำโพงในตัวด้วยนะครับแล้วก็อัตรา refresh rate นะครับ 60 Hz เนี่ยใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับแต่ว่าตัวน้องเนี่ยราคาเบามากๆครับใครที่อยากได้จอแบบพกพา ARZOPA A1 เอาไว้เป็นมอนิเตอร์ตอนถ่ายภาพ เอาไว้เป็นจอแยกตอนตัดต่อคลิป หรือใช้งานดูหนังฟังเพลงได้หมดพิกัดที่ตะกร้าพี่เอกเอามาใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ARZOPA A1 จอสวยๆ เล็กเบาพกพาง่าย พี่เอกใช้ พี่เอกชอบ พี่เอกบอกต่อไปครับ